สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องที่ทุกทางทุกหม่องสมบัติเมื่อกับพ่อส่องสัจจะคือเก่าพี่น้อง
ฮะ เลยนะครับ
เมื่อมาเกี่ยวข่าวพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
บอต้าพี่น้อง
ฝากกดติดตามช่องบ่าว
บอมบิดพี่น้อง
อย่าลืมได้ช่องบ่าวตาเด้อ
อ๋อ
อืมครับเฮ้ยของตานะ ป้าทีมงานกินน้ำพี่น้อง
ไฟฟ้าจะไปถึงสวรรค์
ไปจ้ะ โดเมีย โดเมียหูเด้อ
สบายดีพี่น้อง ฝากซ่องพ่อน้องมินี่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อจักซับเลยเท่าจอยนี่
ฮะ
เดี๋ยวยักซับน้องเจ้า
ยังไม่ให้เบิ่งจ้า
ลืมแล้ว อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวดำพี่น้อง
ซ่องน้องดำน้ำน้องดำฝากซ่อง
น้องดำมา
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องดำนปลาลูกของคุณหลวงนะ
อืม อืมเฮ็ดตะแค
ตากแดดหลายพี่น้องตาก
สาวอ่อนพี่น้องมาเกี่ยวข่าวพี่น้อง
อ๋อนี่เด้อปะลุงขอไปขึ้น
อืมสาวน้องอ่อนพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สามิดพี่น้อง เมตตาพี่น้อง
สบายดีปะลุง
อืม
มายกทีมมาเลยมันนี่ปะลุงเอ้ย
อากาศดีเนาะ อากาศดีเนาะ บ่ได้บ่นาย
แม่นอากาศดีสะท้อนนะจอย
แม่น
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นก็มาสอนนะพี่น้องนี่ แม่ซะ ใส่น้องมุกนะ อ่า
สบายดีพี่น้อง
อืมพี่น้องเคยละว่าหมู่พี่น้องพุ่น สุดของพระพี่น้อง <coughs> ป้าพี่น้องพุ่น
นะ
น้องเอียง
พี่น้อง
ก็เห็นกัน ป้าพี่น้อยเฮ็ดซ่าน้ำก็ว่าเข็มมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง ครั้งแรกว่า
สบายดีพี่น้องฝากซ่องเบาดาวกับสนามเหมือนเด้อพี่น้องเด้
เพื่อว่าแค่ของเจ้าเกี่ยวอะไร
อย่าง
ยังพี่น้อง
ทั้งพายุเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
พายุมามันก็ยากคนหน่อยกับเกี่ยวพร้อมคู่พร้อมก็ลำบาก
แม่นแม่นแม่น
ฝนมากก็ได้ ก็ฟังให้มันวิทย์ซะก่อน
อืม สาวน้ำพี่น้อง
เกี่ยวขาวเกี่ยวขาวพี่น้อง
เอาให้ต้องเอาหมดเลย
เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้ง
เกี่ยวเขามือแรกพี่น้องเอ้ย่
แม น น่ารักเนาะ
แม่นอย่าลาย
อืม มาครบทีมพี่น้อย
ครบทีมค่ะครบตูดสบายดีปะลุง
แม่น แดดเนาะมือเนาะ น้องดำเออมาเกี่ยวข้าวนี่ว่า บ่รู้พี่น้องพุ่น
น้ำแตกบ่ได้เมีย
เบิด เบิดคักๆเออห่วงข่าวนะเบิดคักๆน้องดำ มื้อนี้ฮักเห็นหน้าพี่น้องเอ้ย โผล่มาจะมาจะใช่ดอกอือ
อุ้ยหากเห็นน่ะ
ไปได้เกี่ยวข้าวแล้วแหละ
พี่น้อง
แล้วเกี่ยวข้าวนะ
ยัง ลูกไผ่หมดไปเกี่ยวซอย
สิพาเกี่ยวนี่แล้วแล้วตอนนี้ก็ไปเกี่ยวของชาวต่อต่อ อืม
แน่ใจนะ
จ้า
ยันตัวแม่ย่าอีกนะ
ไม่ได้ตัว
แม่ย่า
อืม
มากินต้มเป็ดน้ำกันได้แม่ย่า อันจังไปเกี่ยวค่ะแม่ย่า
อ้าวแม่แม่อยากกันลีลาพี่น้องเอ้ยห้องมากินต้มเป็ดกันเนาะ ทีมงานเฮาหลายหลายพี่น้อง ดำๆกันมาพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พ่อยังน้องดำฮะ
โอ้ยมันผาดหนาขานี่นะเดี๋ยวก็
เออเออตีกันเด้อพี่น้อง
เอา เห็ดหยอกกันซื่อๆได้พี่น้อง
เฮ็ดหยอกกันเด้อพี่น้อง
ว่าสิตีหัวน้องดำค่ะ
เออ อืม
ตั้งคนงาน
แซมซุง
บ่คอนเฮ็ดหยังน่ะ <coughs> ฮะ เออนั่นแหละเออ
สาวจ่อยเดี๋ยวว่าไปถ่ายคลิปให้เนาะ สาวจ่อยถ่ายแล้วแล้วมาพิมพ์เด้อ
ว่ายคือชื่อเขาตนาแท้เท่าจอย
โดยโดย ฮะ
เคยคนรอบ่
จ้าคนรอพี่น้อง
คนหล่อจ้า
อืม อ้าว ซาโบก็มาพี่น้องเอ้ยกัชลชนะจ้า นั่นคือคนสิตกเนาะ
เจโบกับแม่นะพี่น้อง
แม่นสลชนะก็มาพี่น้อง
ฝากช่องเจโบหน่อยเด้อพี่น้อง
มันติดตามช่องซาโบเด้อพี่น้องเด้อก็สลชนะตา
ฝากเป็นกำลังใจให้เจโบหน่อย รายการแม่น้องบีพี่น้อง
ค่ะแม่น้องบีค่ะ
แม่น้องบีบ่สิซ่องบ่
แม่
ชื่อแม่น้องบีพี่น้องเออก็ชื่อหมวดเด้อ ชื่อหมวดแล้วชื่อแม่น้องบีเนาะม่วนดีกว่า
ม่วนบ่เฮ้ย
อืม
แม่น้องบี ฝากติดตามของเราเบิ่งรับชมเลยเด้อพี่น้องจ้าขอบพระคุณน้องหลา
ปลาเนาะแซมบ่มีหญ้าสังสิเป็นทงเนาะ
แต่บ่มีหยังไปหอดใช่
แม่นปัตตะเฮิงล่ะพี่น้อง ปลาตตลาดบ่น่ะ เทิงพู้ บ่ได้ว่าจัดมาผ่าข้าวเนาะนี่เนาะ บ่บ่ได้ เจ้านี่เจ้ามาผ่าข้าวนี่ป้าผมหมุนบ่ได้พี่น้อง
ป่าหาแมงมัน
เออทงสปานต้นคือลายหญ้าเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ป้าคือแม่ฮักก็เกี่ยวหญ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เพิ่นเอาหญ้าเมื่อให้งัวพี่น้องเลย
อืม แม่นเกี่ยวทั้งข้าวทั้งหญ้าบ่
เดี๋ยวข่อยก็สิเกี่ยวเมื่อให้
เจ้าโป่งเลยวันนี้เขาได้โป่งนะ
ยังยัง
มันบ่พอโป่งเลยเนาะ
อืม
ยืนอยู่สิเพื่อเขาได้สิได้โป่ง
ป้านี่ต้นหักไล่เคยใหม่นะนี่ นี่ เจ้ากระเดียญานะพี่น้อง
อืม
ผู้ท่านพี่น้องผู้เจดับกระเกียครับผู้ ผู้ได้ละผู้ข้ามผู้
โอ้เราเราก็ลงมือมือนี่บ่สาวจ่อย
แม่ ลงมือเดียวกันพี่น้อง
โอ้ ก็ดำเพิ่นก็เกี่ยวแล้วเนาะ
มือทีมงานเฮาลายนะพี่น้องเนาะ สาวไก่
งาก็ลายพี่น้อง
ไม้ละมือ
บ่ว่าจะทีมงานดอกเขาตัวเฮ็ด
<laughs>
งาก็ลายดินี่
อืม
อืมน่ารักมาก
หลายพร้อมสาวจ่อยเอ้ย
ถ้าฉันจะได้เกี่ยวอะไร
ฮะ
ถ้าเกี่ยวว่าแล้วจะมือจะไปช่วยเด้อ
ได้
จะมือจะไปซอยเด้อฟังเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เจ้าสิไปซอยบ่
อ่าจะไปช่วย
ก็จะไปซอยแดงได้
เสือแดงเนี่ยแล้วไปช่วยแล้ว แล้วยังโสดเดี๋ยวเรายังไม่มีเมียแล้วอ่ะ
โอ้ยยังโสดแล้ว
ฮะฮะ
เขาเกี่ยวเจ้าบ่ไปซอยบ่
ไป
ผู้บ่าวเนี่ย
ไปคือการจ้าทางเฮาแล้วนะพี่น้อง
อืม
ไปใส่บทมาทีมงานเนาะ
น้าน่ะยังโสดได้บ่ ทำไมนะสลัดล่างเลยเขาจะ เราเกี่ยวพร้อมกันนี่มันสิไปบ่ได้เด้อบาดนี้
อืมอ่าเป็นไปได้เนาะแกมื้อหาช่องหากับไปเออ
เดี๋ยวเราสิว่าเอาหั่นนะ แต่แม่นอยู่เจ้าก็เกี่ยวแต่แปดโมงห้าเก้าโมงแล้วก็ขึ้นไป
อืม
ต่อเท่านั้นนี้เนาะ
แม่น
ตรงละชั่วโมงวะ
มันจังโทรถึงนี่
อืม
ถ้ามันบ่โทรถึงนี่
ตรงละชั่วโมงสาวจ่อยวะ
อืม
อืมใช้ทองนั่นบ่ตบ่ตอทองนั่นบ่
อืม
บ่ได้มื้อวานว่าฝนสิตกได้เมื่อวานเนาะ
อืมคืออยู่อ่ะ
เออ
มันหอวันที่สิบเอ็ด
ก็ได้ออกมาเด้อผู้ซาซุก็เก็บพอซาซุยเด้อ ผู้ เพิ่นก็จ้างคนงานเกี่ยวข้าวพี่น้อง
เขาช่วยจ้างบ่
ไปโอ้ข้าวเรางามเด้อ
อืม
โอ้ยโอ้โหมาดกๆพี่น้องตัดอ่อนข้าวอื้อข้าวงามปีนี้ ปีนี้ข้าวงามของเราเนาะ ทีมงานพี่น้อง
ทำแบบนี้เอาเก้าเส้นเลย สองเส้นเลย
เนี่ยอะไรอะไร พ้นมาแล้ว น้องดินก็เกี่ยวเกี่ยวน้องดิน จะเก็บผ่อนข่าวพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
น้องบาสก็ปีนลานมามา
สบายดีป่ะลูกปิดล้างเชื้อจ่อยป่ะลุงเอ้ย
อืม จะใช้อายกล้องหรือมั้ง
แม่นป่ะลุงเอ้ยไอ้กล้องเชื้อจ่อย
อืม
ไอ้กล้องเชื้อจ่อยเลยไอ้เชื้อจ่อยได้นี่
น่าเออสงสัยอยู่ หุ่น แดดออกมาหน่อยพี่น้องเอ้ย
แดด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 
แดดนะจะพันดำดำหญ้าเกิดหรือว่าน้องมดบ่
จ่อยแล้วมาดำให้ยา
เออสุดสันน้อง บ่มิดพี่น้องผมมันดำซอยเด้แม่นบ่
น้องมิดบ่ได้มาดำให้นี่บ่รู้ไหม
ฮะ อีที่ว่าเห็นน้องน้องมิดมาดำซอยว่าซั่น
ให้นี่บ่จ่อย
แม่นะ
อันนั้นให้น้องมีเที่ยวกับน้อง
นะเออกระดงเอียงเด้เว้ย เฮาก็เลือดยางออกคือกันพี่น้องเนาะตัวดำหน้ากันนะ หำเกิดนะพี่น้อง ตัวดำหน้าบ่มู่บ่มาดำซอยบ่
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย บ่บ่ได้มาเรามาเกี่ยวข้าว
แม่นนะ อืม แพ้ไปไหนเยอะ
แล้วก็จ่อยใส่กล้องหมูถ่ายทั้งหลังเลย
อืม
ฮะถ่ายแล้วถ่ายก็ บอกมาแล้ว
ควรเดี๋ยวนะเออเจ้าคิดยังยังบ่ได้
ทางชาวจอยจ้อยยัง
ปาม นะ โพดโพดพี่น้อง อากาศดีพี่น้อง ไปเลยพี่น้องฝากติดตามช่องสดจากคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อมากินนะสบายดี